สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้จะคุยถึง หมู่บ้านกกอกนะคะ ตัวละครเพียบ เป็น FC จากประเทศอังกฤษนะคะ ได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย มันอะไรกันนักหนาไม่จบไม่สิ้น มีทั้งพระเอกตัวร้ายละครน้ำเน่า ตัวโกงอิจฉาริษยา ทุกรสเผ็ดมันเหลือเกิน เอาอย่างนี้แล้วกัน ลุงพลโดน แม่น้องกล่าวหา ว่าเป็นผู้ต้องสงสัย คืออันนี้คือพูดออกสื่อนะคะ เขาพูดออกสื่อนะคะ ว่าเขาสงสัย อันนี้ฉันไม่ได้มโนไปด้วยตัวของฉันเองนะคะ แต่ดูรูปการแล้ว ถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราโดนสงสัยว่า ฆ่าคนตายนี่ มันไม่ใช่ คดีเล็กๆนะคะ ฆ่าคนตาย ถ้าเราไม่ได้ทำจริงๆ การสงสัย คนนี่ ไม่ใช่เราจะพูดออกไป เราต้องมี หลักฐานบ่งชี้ จริงๆว่าเขาเป็นบุคคลต้องสงสัย ไม่ใช่ ระยะเวลาคาดเคลื่อนแค่ไม่กี่นาที เราจะไปสงสัยเขาไม่ได้นะคะ แล้วดูพฤติกรรมนะลุงพลนะคะ เป็นคนใจร้อนทำอะไรเร็วๆรีบๆไม่ จริงๆไม่ได้ เป็นคนดูหน้าวางแผนปกปิดได้ขนาดนั้น และการกระทำอันนี้คิดว่าทำคนเดียวไม่ได้ ซึ่งลุงพล มองดูแล้ว ไม่มี เพื่อนพ้องอะไรที่จะ ร่วมมือด้วยได้เลย เพราะเป็นคนพื้นที่อื่นมาอยู่นะคะ อันนี้ ซึ่งมันเป็นไม่ได้ แล้วสังคมในหมู่บ้าน สังคมคนไทย ยังเห็น ดูรูปลักษณ์ภายนอก ดูคนจนคนรวย คนรวยรู้สึกว่าจะมองเป็นคนดีไปหมด คนจนนี่ จะเป็นคนด้อยค่าที่ใครจะทำอะไรก็ได้ เหตุการณ์หลายๆเรื่อง มองดูแล้ว ไม่น่าจะเป็นลุงพล แต่ตอนนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป ว่าเขาจะหาหลักฐานอะไร ถ้าเป็นก็ ต้องไล่รับอันนั้นไป นะคะ แล้วคนที่เข้าไปหาลุงพล อย่างคนที่ จะเข้าไปปั้น เป็นดารา หรือคนจะเข้าไปช่วยเหลือ ลุงพลเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆที่บ้านนะคะเขาไม่ได้มาเรียกร้องให้ใครเข้าไปหาหรืออะไรทุกคนเข้าไปหาเอง แล้วดารานี่มองดูแล้ว ลุงพลก็ไม่ได้อยากเป็นลุงพลอยากเป็นนักร้อง อยากร้องเพลง จริงๆแล้วลุงพลอยากร้องเพลง มองดูรูปการแล้ว แต่ลุงพลก็รู้ตัวเองว่า อายุมากแล้วมันก็คงจะไม่ได้ อย่างนั้น ลุงพลชอบไปวัดทำบุญ ชอบไปหาพระ ในกริยาของเขา เขาเป็นอย่างนั้นไง มีนักปั้นเข้าไปหาเขา ก็อยากจะไปปั้นอยากจะไปเป็นผู้จัดการ แต่ลุงพลไม่ได้อยากเป็น ลุงพลก็บอกว่า ด้วยความเกรงใจลุงพลก็ว่า ให้ป้าแตนเป็นผู้จัดการข่าวก็ออกให้ป้าแตนเป็นผู้จัดการ เขาก็เลยมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเป็นที่ปรึกษา นะคะไม่ได้มาเป็นผู้จัดการนะคะ ก็มาหางานมาให้แฮปปี้ อยากเป็นป้าแตนอยาก ตอนนั้น พอเข้าไปหากัน ก็ happy ending นักปั้นมือทองก็อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนพากันไปเดินแบบ บางครั้งที่ลุงพลทำเขาก็เป็นความเกรงใจ เขาไม่ได้ว่าไอ้นั่นเขาเป็นคนอาจจะเกรงใจคน แล้วก็มีผู้ หวังดี ด็อกเตอร์ ฟิตเข้าไป เป็นคนดีมีน้ำใจ ช่วยเหลือคนก็เข้าไป แต่ด็อกเตอร์ฟิตก็เป็นคน มีหมู่พวก เยอะแยะ เพื่อนฝูง ด็อกเตอร์ฟิตก็ชอบเป็นหัวหน้า ก็อยู่มาด้วยเหตุผลประการหนึ่งที่ไม่ถูกตาถูกใจกัน ก็เลยวงแตกนะคะด็อกเตอร์ฟิตวงแตก เพราะการผิดนัด ก็อาจจะมีข้อมูลทางในที่เขาจะเอ่ยชื่อไม่ได้ ก็มีเรื่องที่คับแค้นใจกันก็ไม่รู้ว่าเรื่อง เครื่องดักฟังกล่องดำหรือเปล่าที่บางครั้งคนเราไว้ใจกัน แต่เรามาเจออย่างเรามีเพื่อนหนึ่งที่เราไว้ใจมากว่าเขามาช่วยเหลือเราอย่างจริงใจแต่เราไปเห็นเครื่องดักฟัง ถ้าลุงพลเป็นผู้ร้ายก็คงจะมีหลุดปากมาแล้วในเครื่องดักฟังเขาก็คงรู้หมด แต่เหตุการณ์ภายในบ้านนี่ออกไปทางนอกโดยที่ ลุงพล ก็สงสัยว่าเอ๊ะมันทำไมมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแปลกๆมาก็เลยสงสัยว่ามันมีอะไรในนี้ ถ้าคนดูคลิปประจำก็คงจะรู้ว่าคงจะมีอะไร ก็เลยวงแตกก็เอางี้ผลสรุปคือวงแตกก็ต่างคนต่างไป แต่ด็อกเตอร์ฟิตนี่ไม่ยอมจบนะคะ คือเสียหน้า ก็เลย ได้คอกับ เพื่อน ในหมู่บ้านลุงพลที่เป็นเพื่อนที่ เคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมา แต่ก็ในกลุ่มเพื่อนคนนี้อาจจะมีการอิจฉาริษยากันในใจก็ไม่รู้ได้ เพราะว่าตั้งแต่วันทุบปักหัวแล้วที่เห็นในกิริยา วันนั้นรีบ ไปทำนามารีบกลับไปที่ประชุมผู้ใหญ่นิ่มประชุมเรื่องกับปักธูปกับหัวถ้าใครได้ดู นะคะ เพื่อนซีคนนี้ก็ มาโวยวายไม่ใช่กลัวอะไรนะ กลัวเขาจะไล่นักข่าวค่ะไม่ได้กลัวว่า ลุงพลมีปัญหาอะไรจะไปช่วยเพื่อนนะคะ กลัวเขาไล่นักข่าวเพราะนักข่าวอยู่ที่บ้าน นะคะ แล้วก็พูดโวยวายมาก็รู้แล้วตั้งแต่ครั้งนั้นว่า เพื่อนซีไม่ใช่เพื่อนจริง ที่ดิฉันได้ติดตามนะคะ เพราะคนเราดูรู้หน้าไม่รู้ใจ ในใจของคนเรามันจะมีมุมมืดมุมสว่าง การที่เราจะหาเพื่อนแท้สักคนมันหายาก เพื่อนคุยนะหาไปเถอะ หาเพื่อนคุย แต่เพื่อนแท้ที่รักเราจริงๆเนี่ยมันหายาก 1,000จะมีคนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า100จะมีคนหนึ่ง แต่น่าจะ1,000จะมีคนหนึ่งเพื่อนซี เพราะส่วนมากในใจมันก็ จะอิจฉาริษยาเพราะคนเรามันมีมุมมืดของมัน มันจะเอามุมไหนออกมาใช้ นะคะก็เป็นแบบนี้ พอด็อกเตอร์ฟิตไม่ได้อย่างใจก็เลยปลุกปั่นเพื่อนซีนี่ให้แตกวงเพราะเพื่อนซีอยากจะแตกอยู่แล้ว ก็เลยเป็นไส้ศึก ถ้าเล่าถึงก็เหมือนกรุงศรีอยุธยานะพม่าตีแตกแล้วเอาเงินสมัยก่อนคนได้เรียนหนังสือก็คงจะรู้ ช่วงกรุงเราแตกก็เพราะว่าคนในยุแยงคนใน นะคะให้ไปเปิดประตูพม่าเข้ามาไง ทำให้กรุงศรีแตก ก็คงจะแบบประมาณนั้นนะคะ เพราะหมู่บ้านกกอกนี้ก็มีศึกภายใน นะคะ ศึกภายในเอาคนในเอาข่าวออกทางนอก ปลุกปั่น อ๋ออนิจจังอนิสังขารา กลุ่ม YouTube บ้านลุงพล ถ้าเป็น FC ลุงพลจริงๆนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยด่ากันนะคะ ไม่ค่อยตอบโต้ไม่ค่อยด่าเหมือนป้าอ้อมนี่ป้าอ้อมไม่เคยไปด่านะคะ ป้าอ้อมเป็น FC ลุงพล พ่อป้าอ้อมดูตั้งแต่คลิปตั้งแต่แรกๆ ก็เห็นมาหมด จะไม่เข้าไปด่าหรือว่าไปตำหนิใคร คือเราพูด ธรรมดาตามท้องเรื่องไปเรื่อยๆก็เม้มอย่างสุภาพ ทำบุญตักบาตร เขาไปวัดทำบุญ ไปดูเขาไปวัดทำบุญ แต่คนที่ด่านั่นน่ะบางทีทำคลิป ด่าเขาไปทั่วไม่รู้จิตใจเป็นอะไรกันนักหนาจะริษยาอะไรกันนักหนาไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอย่าทำมาหากินไปเถอะค่ะอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย เรื่องลุงพล เรื่องคดีน้องชมพู่ก็ทำไมถึงแตกมาหลายคดีเรื่องเล็กเรื่องน้อยฟ้องกันไปหมดไม่ว่าเขาจะ บิดตัวไปทางไหนคุณก็จะไปจ้องจับผิดฟ้อง ด่าเขาได้ด่าเขาจ้าง เวลาเขาตอบโต้นิดหน่อยโอ้โหร้อนรน ไม่รู้คนพวกนี้มันทำจิตใจกันด้วยอะไร ยังมีอีกเยอะเลยคงจะมีพัดต่อไปกับ คดีลุงพล วันหนึ่งนะคะ ด่าว่ากันไป ด่าว่าลุงพลว่าเขานู่นว่าเขานี่ระวังนะคะเวรกรรมจะตามทันพวกคุณนะคะ คุณจะไปว่าไปอะไรเขาเขาก็มีลูกมีครอบครัวมีหัวจิตหัวใจ คนเราถ้าไปโดนอย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ว่ามันมีเรื่องสารพัดเข้ามานะ ถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นยังไง FC ที่เข้าไปเนี่ยเขาไม่ใช่หูหนวกตาบอด เขาเข้าไปเพราะว่าเขาเห็นใจ ที่เขาไปให้กำลังใจทำกับข้าวให้ YouTube มั่งส่งเงินไปให้ YouTube ให้แม่ผู้ใหญ่ทำกับข้าวให้เพราะเขาเห็น YouTube บางคนไม่มีรายได้ก็อยากจะให้เขาอยู่ตรงนั้น ให้คดีมันเสร็จสิ้น เขาไม่ใช่ FC ข้างไข่ที่ไม่ได้รู้ เขามีหูมีตามีสมอง เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ใช่หลับหูหลับตา พวกคุณจะไปด่าอะไรเขานักหนาเขาก็เงินของเขาก็ไม่ใช่เงินในกระเป๋าคุณคุณไม่ชอบคุณก็ไป ต่างคนต่างอยู่ ที่เขาน่ะ ยิ่งคุณ ทำคดีมาก็ทำให้ FC เขาเห็นอกเห็นใจ พอเรื่องมันจบไป เขาก็คงจะติดตามกันธรรมดานั่นแหละไม่ได้ไปอะไรนักหนาก็เขาก็รอให้เรื่องมันจบให้มันไปได้ด้วยดีตอนนี้เขาก็ดูว่า คนเรา อย่างน้อยคิดว่าลุงพลก็ยังมีคน กลุ่มหนึ่งที่ดีที่เห็นว่า ไอ้กลุ่มริษยาเดี๋ยวก็แพ้ภัยตัวเอง นะคะ คุณจะไปอิจฉาเขาทำไม ต่างคนต่างอยู่ อย่าหาเรื่องใส่กัน เรื่องเล็กเรื่องน้อยถ้าคุย เรื่องของคุณคุณคงอาจจะมีเยอะมากกับลุงพล ถ้าคุยให้นักข่าวไปจี้ อย่างเหมือนลุงพลแย่งใหม่นั่นนะ นักข่าวไปจี้อยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นยังไงจะใช้ชีวิตยังไง คนเรานึกถึงใจเขาใส่ใจเรามั่งนะคะ อันที่จริงเรื่องราวมันเยอะแยะมามากมายเลย วันนี้ก็แค่นี้ก่อน ลุงพลนี่ยังมีเรื่องอีกเยอะแยะที่มันมีเรื่องเล็กเรื่องน้อยมา ใส่กัน หยุดเถอะต่างคนต่างอยู่ไม่ชอบก็ไป คนไหนเขาชอบก็ให้เขาดูกันไป เข้าใจบ้าง อย่าอิจฉาอย่าเอาความริษยามาใส่กันนักเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย คุณก็ทำคอนเทนต์ของคุณไปคุณจะมาด่าอะไรเขา สงสารกันบ้าง